โอเคแต่ผมทำเก้าอี้เหล็กร้านพังไปแล้วอันหนึ่ง ผมโคตรเก่ง ผมว่าเป็นสุดยอด player
ทิกตาทิกมูลครับ
บาปซาก้า
อ่ะ โอ้โห รู้เลย ก่อนหลัง
ฉันบุกก่อน
ฉันบุกก่อนก็เอาไปเลย
ไม่มีเหตุผลที่เราจะบุกทีหลัง
จริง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  ห้าใบ ไม่อยากเปลี่ยนเลย
จริง
ไม่เปลี่ยนได้ไหม
จริง
โอเค แต่ผมเจอเอาควาฟอสผมจะถือ พี จี ไว้ทามมาวะ นี่ก็เปลี่ยนก็ได้
บ้านะผมทำผมทำท่าทิ้ง cycle สามใบไม่ได้แล้ว
ไม่ต้องถือเพอร์โซนาก็ได้
เปลี่ยนสองใบฮะ
เปลี่ยนสามแล้ว
แพ้
โอเค เปลี่ยนเพิ่มไม่มีผล
ใส่ cycle ตั้งเยอะไม่ขึ้นได้ไงวะ
ผมเห็นหนึ่งเป็นตลอดเลย ผมเห็นอีกคนนึงเขาเล่นรีไซเคิลเยอะเขาก็ใส่ขึ้นไซเคิลไม่ขึ้นแล้วเขาก็บอกว่าจะเล่นทำไม
ผมใส่ตั้งสิบใบ
เขาใส่ตั้งเก้า
แย่จัง
จริงๆแล้ว list นี้มันผิดพลาดนะครับ
มันไม่ผิดมันผิดได้ไง
ก็ถ้าคุณจั่วไม่ขึ้นก็แสดงว่ามันผิดอะ
ก็ของอย่างอื่นที่มันที่มันใส่ได้เป็นขยะหมดแล้วก็ใส่แต่ของที่มันจั่วได้
แต่อย่างน้อยแต่อย่างน้อยที่คุณจั่วเจอ Tidal Assault Tidal Assault มันก็ใช้เลยนะคุณ
จริงวะ
จริงถ้าเดินจั่ว
ฉันก่อนเลย
เดี๋ยวฉันก่อนเออโทษทีโกงมา
ทิ้งมือหนึ่งใบ
อ่าฮะ
Ride the Vanguard skill
โอเคเก้าอี้ผมก็ใช้ได้เหมือนกันอ้าวไหนบอกจั่วไม่เจอไซเคิล
จิไมดอรอ
อืม
ผ่านเลย
เดินจั่วทิ้งมือไปหนึ่ง ได้จี้ด้วยแต่มันจะหายไปแล้ว เราไหล จั่ว ผิด <laughs> ไลไลไลน์นะครับโชว์อิมเพลได้นี่ แล้วก็จั่วจั่ว จั่วอะไรวะเนี่ย ผมโลภไหม โอเคผมว่าอย่างนี้ดีกว่า นี่แน่
No guard
เช็ค ไม่เป็นไร
Damage check เอ้า
ผ่านแล้วครับอ้าว Dancing Cutlass
เริ่มก่อน Energy Charge สอง ทิ้งไทโดแอสซอล
อ้าว
ไปฮะ
ครับผม
skill นะ search Order Maelstrom
จัดไป
ไหนวะ
Catastrophe ไม่ใช่
ไม่ใช่ Judgment Maelstrom มั้งฮะ
โอเค แล้วอีกท่าหนึ่งเคยครับ Catastrophe Maelstrom ใช่ไม่ใช่
จำไม่ได้ละ
จำไม่ได้เลย
คาตาโตฟี่มัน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 ชื่อบล็อกละเออ
เอาเบรกอะ โอเค
ขอครับ skill นะ
ครับผม
แวนเป็นโอเวอร์ฟอร์ดเปิดเจ็ด
จัดไป
หยิบ Judgment Maelstrom หรือ Maelstrom ขึ้นมือได้
ได้เลย
ถ้าหยิบเอามือหนึ่งใบเข้า soul
อืม
เข้าไปเลย
อืม
Maelstrom
อืม
จัดไหม
ฮ่าฮ่านิดหนึ่ง
คออีกไป
เอ้ย หยุดดิ
เมลสตรอม
อืม สับกองเยอะจังครับมันเด็กอุกกาบาตเลย
นั่นสิ
แล้วสรุปไปดอยไปไหนมา
ไปเวียดนามมา
ไปเที่ยวใช่ไหมสรุป
ไปไปเที่ยวแหละ
โอเค
ทริปบริษัท
อ๋อโอเคโอเค
มีหมวกด้วย
เออผมเห็นละหมวกอาจารย์ที่ฟู
เออตอนแรกผมนึกว่าผมจะใส่แล้วกลายเป็นวากาดาเกรส
งี้เอง
แต่แต่ผมใส่แล้วผมกลายเป็นกังฟูแพนด้า
โอเค
คอครับ
หยุดรูมนี้ครับ
อ่ะตีเลย
อะแดป เดี๋ยวตกทำกันอะแดปห้าพัน
แต่ว่าแล้วครั้งนี้ล่ะ
ผมเป็นคนโลภผมเจอคาฟอร์ต้องเล่นแบบเราเสียเปรียบโนกา
เจ็ด critical trigger
โอ้ shit
บวก cri ที่ Vanguard
โอ้
สอง dam
สอง damage first check พลัง van second check พลัง van ผมว่าผมว่าเกมนี้มันจบแล้วล่ะ
อ้าว อ้าวแต่ไม่มีหลุมให้ adapt ใช่
ไม่มี
แต่ว่ามันตีไม่เข้าแล้วงั้นก็ผ่านเลยก็ได้
เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นจัว ถึงนี่
แต่ว่าสาม damage ก็มากพอแล้วเลยนะ
ไหล แล้วผมทำไงวะ
เอ้ยผมหยิบมาผมยัดยัด soul ยัง
เหมือนจะยังวะ
ยัง
หนึ่ง damage ของเมลตอนนี้มันต่างปะวะ
ผมจะบอกอะไรให้ counter blast หนึ่งสลับที่
อ่าก็คงใช่ ผมตีเดียฝั่งหนึ่งก็ได้ ฝั่งนู้นแล้วกัน
ฝั่งไหน ไม่ป้องกัน
เช็ค ไม่มีอะไร ผ่านละ
turn ของฉันหยิบไพ่
อืม
ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ
อืม
ride Glory Maelstrom
อ๋อ จริงๆผมลืมเอาเข้าโซ่ด้วยว่ะ
skill อ๋อจะเอาเข้าละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ช่างมันพลาดไปละ
Energy Bar สามนะทิ้งเอ่อไซเคิลจนหนึ่ง
ว่านะ
แล้วก็ skill เอากอสฮะ
อ่ะ ผมว่ามันถึงคาดแล้ววะ ผมว่าได้เวลาแล้วอะ
จริงว่ะ
ได้เวลาดีวาย skill ตาหน้าเลยอะ
<laughs> ขอคิดกันมีหนึ่ง ซี บี ใช่ไหม
ใช่ครับ
เอ่อ ตีสลับตีสลับ โอเค ขอใช้ Judgment Maelstrom
ครับผม
แต่มาชุบ Aqua Force หนึ่งใบนะ ใบนี้บอกว่าถ้า van ผมเป็น Aqua Force ผมเป็น Aqua Force เลย
โอเค
จากนั้นเอฟเฟกของกอรี่ฮะบอกว่า
ครับผม
เอ่อได้ skill active ของ Maelstrom ที่อยู่ใน soul แล้วก็อยู่บนบอร์ดนะ
อืม
อ่ะ จัดไปฮะ ทิ้งมือหนึ่งใบ
อืม
ลากเทียร์ดากอนออกมา
จดไป
แล้วก็ขอใช้อีกครั้งหนึ่งทิ้งมือหนึ่งใบ ลากเทียร์ดราก้อนออกมา
โอเค แล้วไงต่อ
แล้วก็เอฟเฟกต์อย่างของ Glory Maelstrom ก็คือต่อ Judgment Maelstrom อ่ะจะเชียร์แถวหน้าบวกห้าพัน
ได้
เอาล่ะ แล้วการโจมตีของฉันจะเป็นยังไงกัน ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง โอ้
เกิดอะไรขึ้น
โอเคได้อยู่
โอเค
ใช้หนึ่ง ซี บี
หนึ่ง ซี บี
หนึ่งหมื่นห้าพันโจมตีที่ Vanguard
damage check adapt บวกห้าพัน
แต่ว่าหลุมหมดแล้วสินะ
เดี๋ยวก็ไม่หมด
Counter Blast ตื้อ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 
โอเคครับ
Maelstrom โจมตีฮะ
ตอนนี้ปะ
หนึ่งหมื่นแปดพัน
หนึ่งหมื่นแปดพันของผมอยู่ที่สามหมื่นสอง trigger เข้า จัดมาครับอ่าหมื่นห้าสองได้
Critical Trigger
โอเค
อืม
ให้ใครครับ
น่าต้องบวกทางนี้เลย
จัดไป
บวกหมื่นบวกคลิก
ครับผม
นี่เป็นการโจมตีครั้งที่สอง
อ่าฮะ
การโจมตีครั้งที่สาม
เท่าไหร่ครับ
อ่าหนึ่งหมื่นหมื่นแปดสองแปดสามหมื่นแปดสอง damage ฮะ
อ่า มือผมมันมีแต่เกรดสามนะ รับนี่ไปห้าหมื่น
โอเค จบ battle ฮะ วิวแอสซอล
ครับผม
Soul Blast หนึ่งฮะสลับที่
ได้
ฮะการโจมตีครั้งที่สี่สายลมจะกลายเป็นพายุ
ที่เป็นพายุ
อ่า Maelstrom โจมตีฮะ เอฟเฟกต์กอรี่ฮะ บอกว่าเมื่อ
อ่า
Maelstrom ตีจะบวกห้าพันครั้งนะ แล้วก็ถ้าเป็นการโจมตีครั้งที่สี่ผมได้ยิงหนึ่งจนหนึ่ง
โอ้ยตาย แทนที่เราเข้าโซตาที่แล้ว
ใช่แล้ว
เท่าไหร่ครับ
เว็บนี้เป็นสองหมื่นสามเท่านั้นเอง
damage check ไม่มี trigger ปรับตัว จะปรับไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวผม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 เอาไปดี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 
แต่ว่า โอเค การโจมตีครั้งที่ห้าบวกอีกห้าพัน
เอ๊ะตอนที่แล้วผมไม่ได้
เป็น
energy ด้วยขอ energy แต่ไม่ต่างมาก
อ่ะสองหมื่นสามพันยิงหนึ่งแล้วก็จวนหนึ่ง
ไม่มีเดี๋ยวยิงก็ฮึ่มสองหมื่นสามพันใช่ไหม
ใช่แล้ว
ผมไม่เกิน
จบ turn
มือมีแต่เกรดสามโอ้ยจัว
เชิญเลย Impauldio แสดงพลังที่แท้จริงให้เห็นหน่อย
ไม่เป็นไร ผมยังเหลือคิวสี่ใบอยู่เลยเด็ก
อ๋อ แล้วก็
ไร
การที่มาจาก
อืม
Maelstrom เข้า soul นะ
อืมอันนี้มันต้องกี่ใบถึงได้ได้วะสี่ใบได้ได้แล้ว โอเค อ่า skill ครับไลน์ไลน์โดนอิมพาวไลน์ทับ เอา top deck เข้า gauge ก่อน เรา gauge ขึ้นมือ
ว้าว reuse over trigger อย่างนั้นเหรอ
use over trigger แต่ว่ากลายว่าผมไม่มีเกรดสองในหลุมเลยเนี่ยสิ เย่จังแต่ไม่เป็นไร
การบนมือ
การ์ดบนมือผมอ่ะต้องถามหรือต้องถามถามการ์ดบนมือคุณ
เหลืออะไร
ผม
เออ
ต้องรู้ด้วยเหรอความมือความการ์ดหนึ่งใบความนี้
เออ
เปิดห้าครับไม่เดี๋ยวเอาแอปก่อนเลย
อืม
ไม่น่าต่างมาก สี่ห้าข้อไปหนึ่งอ่ะคอตัวได้ โหถ้าผมถ้าผมได้เลยตะกี้มันสามฮิวอะ
จริงวะ แล้วผมก็จะเป็นฝ่ายแพ้ใช่ไหม
แพ้จริงเปล่า
ก็อาจจะจริงนะโดนสามฮิวอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้กัน เดี๋ยวรู้กันอ่ะ
ไอ้ความได้เปรียบที่ทำมามันหายหมดเลยนะเว้ย
จริง วันนี้ได้ได้แล้ว
อย่าฮิวเยอะอย่าฮิวเยอะ
เอาล่ะ cast เชื่อถ้าผม cast ไปดีผมจะจั่วฮิววะ
ไหนไหนไหน
อ่าดาบเลือกจั่วสอง
เอาไม่เลือกเข้าโซ่
อ่ะเข้าโซ่คืออะไร
เข้าโซ่ไหนเด้อ
เอามันเข้าโซ่ด้วยผมเพิ่งรู้ผมไม่เคยใช้มันเข้าโซ่
ใช่ใช่ใช่
จะจั่วฮิวดิ อ่ะคอ
เฮ้ย การ์ดไปนั่นมัน
ใช่แล้วการที่จะขัดขัดเท้าของนายไงล่ะ อ๋อต้องยืนแถวหน้าสองใบด้วยว่ะโอเคกันช่างมันกดอิมพาวครับความหนึ่งรีวายสกิล
ทิ้งมือได้ไหม
เดี๋ยวทิ้ง โอเคมันไม่ต่างมากเพราะว่าผมใช้โอเวอร์ทิกเกอร์ไปแล้วนะอ่ะทิ้งทิ้งตำรวจไป
โอ้โห
ได้หมื่นคริแล้วตานี้เป็นสี่ไดทิกเกอร์ แล้วก็เมื่อกี้อิมพาวมีสกิลนะก็คือตามตามคู่นะตอนนี้มีสองคู่ ก็จะได้บวกหมื่นหนึ่งแถวหน้า อืม แน่นอนว่า ในเมื่อผมได้นั่นไปแล้วหมายถึงใช้ over trigger ไปแล้วเพราะมันอยู่บนมือหมายความว่าผมจะ van ตีก่อนเลย van จะอยู่ที่สามหมื่นสามสองครีครับสี่ได No guard กันเหรอ
เข้ามาเลย
Quadruple drive first check second check heal trigger พลังที่คนนี้
อย่าอย่าฮิวเยอะขอร้อง
เออจริงๆผมความผิดนี่หว่ามันต้องความเกียร์สองโอเคเอาหนึ่งถูกละ third check front trigger fourth check heal trigger เอาไม่ใช่ แย่ละ
สอง damage
สอง damage
first check second check แปลกๆว่ะ
แต่ว่ามันก็ไม่ต่างมากหรือเปล่านะนี่ยังมี heal ของฉันเหลืออยู่เอ๊ะโอ้ย อ่าถ้าเรามีเกรดสองใบบวกห้าพันแปดใบได้ไม่ลด มีเกรดสี่ใบได้ได้ความหนึ่ง ความเกรดสอง อ่าพลังบวกห้าพันด้วย ตอนนี้มันจะเป็น อ่าสิบแปดสามแปดครับ สามแปดหนึ่งได้
จะโดนคลิไหมนะ
ชิวๆ
ตาหน้าใช้ขี่ ซี บี ดีนะ No guard
ฮะ no guard check the die trigger ไม่ใช่
damage check
ไม่ผมจะไม่โจมตีเพราะขีดเราจะต้องเท่ากัน ผ่าน turn
จริงวะ หวังฮิวตกแดมอย่างนั้นเหรอ
heal ใน deck ผมเหลือตั้งสองใบแอดออย อ่ะเดี๋ยวนี้ออกไปบายด้วยมันบอกว่าถ้าไดเสร็จต้องออกบายนะ
งั้นก็ขอแสดงขอดูหน่อย
เอ้ยขอดูหน่อยนะ
สายลมของนายน่ะเข้า turn จั่วไพ่ persona ไร
เฮ้ยแต่ว่าคุณมีอยู่บนมืออยู่แล้วไม่ต้องมาหลอกผม เอาล่ะ แล้วผมรอดไหมวะใน พี จี ผมเนี่ย
เอาล่ะ
ดีที่สุดตอนนี้คืออะไรไดฮิล ไดฮิลและอดับ
ทิ้ง Dancing Cutlass หนึ่งใบ
ครับผม
ใช้ skill ของ Maelstrom skill Dancing Cutlass Soul Blast Energy Blast สามจน
ครับผม อ่า
จะใช้ตำรวจไหมล่ะ
จริงๆมันไม่ต่างมากแต่ใช้เลยก็ได้ครับเล่นเลย ไม่ต่างมาก นายก็แค่ทิ้งมืออีกหนึ่งใบ
อย่างนั้นเหรอ ใช่แล้ว แต่ว่า Maelstrom ของผมก็จะลดลงนะ
ใช่แล้วก็ยังเป็นเรื่องที่อยู่ดี
อืม ทิ้ง
ครับผม
น่าต้องลงทับเลย ขอคิดก่อน
ได้เลย
ตัวนี้ได้เทคบอกว่าตี wave แรกก็หนึ่งลุกได้
อืม
ครั้งที่หนึ่ง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมันต้องอยู่ฝั่งนี้วะ
โอเคโอเค
ขอคิดกัน
ได้เลย
ครั้งที่หนึ่ง ไม่ได้อย่างนี้
อืม
อืม อืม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 
จินตนาการนั่นคือสายลมของนายนะ สายลมของผมเนี่ยอยู่ที่นี่แล้ว
Judgment Maelstrom
Judgment นายอ่อน
ซันดา
โอเค โดนละคอมโบเต็ม
เอ่อบวกห้าพันตัวหนึ่งได้นะ
โอเคครับ
เลือกบวก Maelstrom ฝั่งนี้
กลายว่าผมอ๋อเป็นสาม ซี บี อยู่แล้วไม่ต่างมากเพอเด็กมันบวกเวฟเยอะสุดสาม ซี บี อยู่แล้วปะ
อืม
โอเค
โอเค เอ่อเอฟเฟกต์กอรี่ฮะ
ครับผม
ต่อเมลเอ่อต่อ Judgment Maelstrom บวกหนึ่ง
นี่มันถ้าผมไม่ตกคิวนี่ผมไม่รอดจริงๆเลย <laughs> ไม่เป็นไร
เอาล่ะ เริ่มการต่อสู้ การโจมตีครั้งที่หนึ่งเอฟเฟกต์กอรี่ฮะ เชียร์ Maelstrom บวกห้าพันครั้ง
ครับผม
สี่หมื่นสามโจมตีที่ Vanguard
สายลมอยู่ที่นี่แล้ว damage check
อ่า ซี บี หนึ่ง
แย่แล้ว อะเดี๋ยว แย่แล้ว นี่ไม่ใช่แผนนี่ที่ไม่ใช่ที่เราคุยกันไว้ ไม่ใช่ที่เราคุยกันไว้ แล้วผมได้ห้าพัน เอาล่ะผมควรจะกาดผมควรจะกาดให้คุณเนี่ยนั่นไหมโอ้กำลังจะคิดว่าจริงๆแล้ว
การโจมตีครั้งที่สอง
ครับผม
ซี บี หนึ่งลบ
เดี๋ยวแล้วตะกี้คุณได้ใช้ skill ให้ครบยังเนี่ย แจกห้าพันคนหนึ่ง
บวกนี่ไง
โอเค
อันนี้เป็น อ่าสามหมื่นตี Vanguard ลุกแล้ว
สามหมื่น
ใช่ ลุกตอนตีหรือลุกตอนจบวะ
น่าจะลุกตอนตีผมจำได้ว่าขาดจ่ายคอนไป ใช่ไม่ใช่
อ่า ลุกตอนจบ
อ๋อลูกตอนจบโอเค เอาล่ะ ผมควรจะกาดให้คุณไหม
อันนี้สามหมื่น
งั้นผมขอนับก่อน ว่า wave ที่เหลือมันเหลือเท่าไหร่บ้าง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดเหลือเจ็ด wave เลยเหรอทำไมผมรู้สึกว่ามันเยอะแปลกๆวะ
ก็ลองกาดดูสิ <laughs> โอเค โอเคโอเค
หนึ่ง
อันนี้ตี wave ที่สองใช่ปะ
สองสาม
จบ battle จะลุก
สี่
แล้วก็อันนี้ตี boost จะสับอย่างนี้ได้
ห้าหก
อันนี้ตีจะสลับอย่างนี้ได้ ตีตีตี
ก็คือเหลือหก wave
ใช่ เดี๋ยวนะ ซี บี พอป่ะวะ
ก็ต้องพอสิ
น่าพออยู่อ่ะ
มันมันกดได้มากสุดแค่นั้นเลยว่ะลองลองกาดดูก่อนนะอ่ะเป็นห้าครับ
ซี บี ลุกนะ
อ่ะ
อ่าสามหมื่นแปด
อ่าสามพันแปด อันนี้อยู่ที่ สองพันแปดสามพันแปด อ่าอันนี้อยู่ที่สองหมื่นห้าครับ
อืม
อันนี้มันบอกว่ามีการ์ดในเกรด
จบไป
สี่ใบขึ้นไปชิวหมื่นห้าเอ้ยจีบวกหมื่นห้าจะเป็นสองหมื่น นี่เป็นนั่น
โซบันสับที เอ้ยสับนี้ก่อน
อืม
อ่าสับนี้
อ่า
สามหมื่น
ผมให้ที่หมื่นห้าเป็นสามหมื่นสามครับ
ซี บี นี่มันครั้งที่เท่าไหร่แล้ววะ <laughs> ผมจำไม่ได้แล้วด้วยซ้ำอะ
ครั้งที่ห้าแล้วหรอมั้งนะ
โจมตีฮะแล้วก็เอฟเฟกต์
ควรจะครั้งที่ห้า
Glory Maelstrom ฮะ
ครับผม
rest Judgment Maelstrom สองใบ battle นี้ใช้ พี จี ไม่ได้
ขอสอบถามพลังหน่อยครับ
สามหมื่นสาม twin drive
ค่านี้เท่าไหร่
ถ้าอยากตีจะบวกอีกห้าพัน อ่า ยี่แปดสี่แปด ตัวนี้สามหมื่น
มันหนึ่ง trigger แพ้อย่างนั้นเหรอ ถ้ามันหนึ่ง trigger แพ้แล้วก็ นี่อยู่ที่สิบแปด สิบแปดบวกยี่สิบห้าเป็นเท่าไหร่สี่สาม
อืม
คุณเท่าไหร่นะ
สามสาม ได้ฮิต
เดี๋ยวแป๊บนึงนะนี่ยังได้ฮิตอยู่อีกเหรอ อ่าถ้ายังได้ฮิตอยู่ตรงนี้เป็น
สี่แปด
โอเคงั้น play ที่ดีที่สุดมันคือ มันคือหนึ่ง trigger เข้าหมด งั้นก็ ให้ตรงนี้ไปเลย ห้าหมื่น ใช่ไหมวะเดี๋ยวนะที่สี่แปดใช่ไหม
ใช่
ให้ตรงนี้ไม่ได้ดิ ถ้าหนึ่งไดเข้า ก็ต้องการอย่างนี้ ใช้ Blitz Order ครับ Blitz Order บอกว่าเอาการ์ดเกรดสองขึ้นไปจากในหลุม ชื่อต่างกันมาแปะในช่อง
อืม
guardian ถ้าทำสำเร็จจะได้บวกหมื่น แล้วก็เกรดสามอะไรได้มาคนหนึ่ง อันนี้มันจะเป็นสองหมื่นนะ แล้วบวกหมื่นเป็นสามหมื่นเป็นสี่แปด สองได
อืม
อ่าโอเคสี่แปดสองไดอ่าจัดมาใช่ไหม สองหมื่นบวกหมื่นสามหมื่นสี่แปดสองไดจัดมาครับ
ไม่มี
ไม่มี trigger
ทริกเกอร์
อ๋อเดี๋ยวโอเคยังไม่ยังไม่ถึงยังไม่ถึงยังไม่ถึงเวลา
เอาข้างแวนตีก่อนแล้วกัน
Judgment เออดีทายจั่ว
จน เป็นสี่สิบแปดครับ
ให้ไปเลยห้าหมื่นเน้นเน้น
ตอนนี้สามหมื่นเท่านั้น
ผมให้เลยสองหมื่น
ผ่านเลย รอดไปได้อย่างนั้นเหรอ Impauldio
ใช่แล้วแต่ไม่ได้หมายความว่าผมจะชนะ
อ่าตอนจบ turn มีตัวเข้า soul ตัวหนึ่ง
โอเค เก้า energy stand and draw มือกี่ใบครับ
ไม่เยอะละ สามหก เก้าสิบใบ
Persona อะไรจั่วหนึ่งอย่าจั่วฮิวสิหยุดจั่วฮิวที่
ฮ่าฮ่า
โอ้ไม่นะ แล้วผมจะทำยังไง ดี วาย skill ก็กดไปแล้วกดนี่ก่อนข้อหนึ่ง อ่าเปิดห้าเดี๋ยว adapt ก่อน adapt adapt เอาอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เอาเอาเกียร์ศูนย์มา ไม่ผมจะนอนเพราะว่าจะได้รู้ว่ามันสามคู่ เปิดห้า โอเคไม่เร็วโอเคเดี๋ยวนะมันมันได้แค่ตัวเดียวใช่ไหมตัวนี้งั้นผมเล่นตัวนั้นแล้วกัน แย่จัง ยังได้แค่ได้เดียวอยู่เลย ตัดเลยครับ อ่าอย่างนี้น่าจะดูเห็นเยอะกว่า อืม
มันตัดสองอ่าตัดเท่านี้ใช่ไหม
ตอนนี้ปัดปัดสองหมื่นครับใช่ แต่มีเพอร์ด้วย
สองหมื่นสองหมื่นห้า
อ๋อสองสองสองหมื่นห้าใช่เพราะว่าสามคู่สามคู่ก็หมื่นห้า
อืม
เสร็จแล้วผมก็คอไปนี้ นี่ผมคอไปจริงๆเหรอวะ ผมเพิ่งเห็นอะไรบางอย่างเออจริงมือผมมีของที่ดีกว่า เหมือนผมจะพลาดแต่ไม่เป็นไร พลาดไปแล้ว มันไกลเกินแก้แล้วจ่ายเจ็ด energy จั่วหนึ่ง ไม่เร็ว อ่าคอบอใหม่ น่าจะหมดแค่นี้ จู่โจมที่ Vanguard สองได
เท่าไหร่สามแปด
อยู่ที่สามหมื่นแปดใช่แล้ว มีได้เดียว ก็ยังไม่แปลก เอ๊ะ ไม่สิ หรือใช่วะ อ๋อ ใช่ใช่ถูกละอืม
อะไรเดียว สามแปดใช่ปะ
ใช่แล้วครับ หนึ่งได้เข้า สองได้เข้า
เชิญเลย
twin ได้ first check second check เอ๊ะ แปลกๆหรือเปล่านะ ผมยังเหลือฮิวหนึ่งใบใน deck อย่างนั้นเหรอ จู่โจม ได้หนึ่ง พลังอยู่ที่บวกห้าพันด้วยเป็นคอน
อืม
อ่าสามหมื่นสาม สี่หมื่นสามหนึ่งได้
อ๋ออย่างนี้มันไม่ดีนี่หว่า
เพราะว่าพอถมได้ออกคีย์แล้วก็
สี่หมื่นสาม ตัวนี้เท่าไหร่นะ
คนนี้ถ้า soul blast ด้วยซึ่งผมมีบิดออเดอร์ในหลุมจะ soul blast ได้ มันจะวิ่งอยู่ที่สองหมื่นสี่หมื่น สี่หมื่นห้าห้าหมื่นสามครับ ถ้าไม่รวม trigger
ห้าหมื่นสาม
ใช่
ผมน่าจะต้องอยากได้หนึ่ง ซี บี นะ ถึงแม้ว่าตรงนี้มันจะ คือผมกาดตรงนี้คุณไม่ได้คีย์คุณน่าจะไม่ตีผม
ใช่ <laughs> แน่นอน โนกะ
ถ้างั้นก็แสดงให้เห็นสิว่าสายลมอยู่ข้างใครกันแน่
พัดลมมันพัดมาที่ผมแล้ว
เข้าว่า
เช็ค ตาย
damage check
จู่โจม soul blast ครับ soul blast เกียร์สองมา เป็นห้าหมื่นสามใช่ไหมนับใหม่ ผู้จัดการเลขใช่ไหม
ใช่
หมื่นแปด สามแปด สี่แปดห้าสามครับ
สี่สามห้าแปด
โอเค ผมขอคิดก่อนว่า โอเค ไอเนี้ยใช่อยู่แล้วบอมไมเข้าทรงไหน ของสามัญทั่วไป ที่นี่ผมขอคิดก่อน ว่าจะใช้ไอ้นี่ไหม ให้มันเป็นห้าพันอยู่ตรงนี้ก็ได้ เพราะยังไงมันก็ไม่โดนยิงก่อนอ๋อเดี๋ยวอันนี้ไปบายด้วยโทษที เออถ้าอย่างนั้นก็เป็นอย่างนี้แหละ ผ่านเลยครับ ผมเหลือฮิวใบหนึ่งแต่ใบเดียวน่ะก็พอแล้ว
จั่วไพ่ เพอร์โซนาไร
โอเคใบเดียวอาจจะไม่พอ <laughs> ประเด็นคือผมเหลือใบเดียวเนี่ยสิ
ตื้อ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 
แย่แล้ว แย่แล้วไหน trigger ของผม มันหายไปไหนหมด
ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ
โอเคครับ
เรียกเมลสตรอม
โอเคครับ แย่แล้ว มันไม่มีทางเลือกแล้ว ต้องฮิวใบสุดท้ายของผมเท่านั้น
ยังจึงขัดลานไม่พอไงดำบ้านะ
อยู่ใน damage ของคุณสองใบยังไงล่ะ
ขอคิดก่อนนะ
ได้เลย
อันนี้ไม่ใช่หนึ่ง ซี บี อยู่แล้วก็แปลว่าผมจะทำได้แค่ลุกตัวนี้ ตีนี่ลุก แล้วก็หาโซบะสลับเพราะงั้นจริงๆตัวนี้เป็นอะไรก็ได้
อืม
อืม แต่ว่าอยากได้ Maelstrom เพิ่มจัง
นายจะเอา Maelstrom มาจากที่ไหน อ่ะโอ้ย
หนึ่ง เดี๋ยวนะหนึ่งสองสาม สลับสี่ห้า อ๋อแต่ว่าผมต้องมีตัวตีอื่น
ลำบากเลย
อืม ทิ้งมือ
ครับผม โอเค
แล้วก็ Judgment Maelstrom
Judgment แน่นอน
Thunder
โอเคถึงเวลาแล้ว ปัดห้าพันนะครับเลยครับ
แล้วก็ปัดปัดหมื่น มันปัดห้าพันตาม Judgment ใบอื่น
อ่าห้าพันตามใบอื่นอืม
บอกไม่
แล้วนี้ก็อันนี้เชียร์เป็นหมื่นห้าแทนนะ
ใช่
บวกเพอร์ก็จะเป็นสองห้า
ใช่แล้ว เอาล่ะ
เอาล่ะ
ได้เวลาบุกแล้ว
ฮิวเดียวมันไม่พอ
การโจมตีครั้งที่หนึ่ง เอฟเฟกต์กอรี่บวกอีกห้าพัน
เป็นเท่าไหร่ครับ
ซี บี หนึ่งลุกด้วย
รับเลขให้ผมชื่นใจหน่อย
สองหมื่นห้าบวกหมื่นห้าสี่หมื่นห้าหมื่นสาม
ห้าหมื่นสามอีกแล้วเช็ค the die trigger ตาย
ไม่พอครับ
มีฮิวผมยังตายเลย
ของมันเกรดสามเยอะเนี่ย
นี่ไงใส่ไอ้นี่เยอะ ใส่สีใส่เยอะเกิน จะต่อไหม
Judgment Night of Thunder
ไม่น่าโลภเลยผมอะ
จริง
ต้นเกมต้นเกมผมน่าจะเล่นดีๆหน่อยแต่โอเคแต่ว่าอย่างนี้เกมมันก็ไม่ได้ห่างมากเลย